One, two, three, four. Right to go on the way ทางที่โอเค ยามที่โพลเพ Love blue sky every day ใจที่ว้าเหว On the road คำถามในใจมีล้านแปดแต่ความฝันเดินทางไม่ง่ายได้ ขับตามกันออกไป วัดด้วยเลขไมล์ บีบแตรรถทักทายขอบฟ้าไกลแค่ไหน ขับกันต่อไป Oh blue sky โบกมือและทักทาย And drive on the road life on the way.
เร็วกว่าเดิน
เฮ้ยยังไม่ทันไปไหนเลยเนี่ยก่อนดีๆเลย
เออ
ยังไม่เล่น
เอายังเหรอ
เออ
เฟดเฟ่เท่ไม่มีจะแดก
ไปแรงๆเลยพี่ทิเบตไปทิเบต ไปไม่ถึงทิเบต
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย ไปไหน
ไปไปไป
เป็นไงไอ้เบียร์ไอ้เบียร์มึงไปไหนเนี่ยไอ้เฮียลากมากำลังมันๆเลยสัตว์
ยัดยัดยัดเพื่อนอยู่นู่น
เอ้า ทำไมไม่ตามมา
FEDFE เท่ไม่มีจะแดก
รถมึงเท่มากใช่ไหมมึงเจอบาร์บี้ มึงไม่รู้จักแล้วว่าพวกกูเด็กขี้อิจฉา แค่นี้เรายังเป็นเด็กเหี้ยไม่พอเราจะแกล้งไอ้ยัดต่ออีกทอดเอาสติกเกอร์ไปยัดใส่กระเป๋าไอ้ยัดเอาสติกเกอร์ไปแปะที่แก้มไอ้ยัดให้ดูว่าไอ้ยัดเป็นคนทำอ่าไป
โบยความผิด
เขาพันสองนี่เหรอถึงว่าน้อยเลยทำทีหลัง
ปิด
เลยวาเลนไทน์มาแล้วเลยวาเลนไทน์มาแล้ว
เป็นตุ๊ดก็ไม่บอก เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟริ้งอ๋อ
ก็ ก็ก็อย่างที่เขาบอกความคลาสสิกอยู่รอบตัว
ตายแล้วอีดอกเป็นตุ๊ดก็ไม่บอก
มึงมาควานหามือทำดีกว่า
ใครทำอ่ะ
อ้าวเคยดูหนังสอบสวนไหม สมมติว่าถ้ายิงก็ต้องมีคราบเขม่าวปืนติดมือติดติ๊กเกอร์ไอ้มือทำก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดที่ตัว กูไม่มีกูไม่มี
เขาพันสองนี่เหรอ
ปิด
เลยวาเลนไทน์มาแล้วเลยวาเลนไทน์มาแล้ว
มีอะไรบ้างเราอ่ะ
มีอะไรไม่มีอะไรมียา
กูไม่มีสีเลยเนี่ย
อันไหน
โอ้โห นี่อะไรมึงดูสิเนี่ย
ฮะ
น่ารักไปเปล่า
กูนั่งกินข้าวอยู่ไงเนี่ยมันก็เอามาแปะเนี่ยมีคนเอามาฝากเนี่ย
พวกที่แบบว่าโจรที่โดนจับแม่งก็จะชอบแก้ตัวอย่างเงี้ยมึงไอ้ชั่วไอ้เลวแกล้งรถเพื่อน
ไอไอเด็กขี้อิจฉา
เออ
มันมาฝากกูมันมาฝากกูเออเออได้ได้ได้เอาไปให้ขีดขีดขีด
ไปไปเสียเวลาไปไปเลย เรามาเจอแฟนคลับครับสวัสดีครับผมพาแฟนคลับมาหาอันนี้ยี่ห้ออะไร
ไม่อยู่ครับ
อ่านว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่ไปครับ
ตัวเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท สวยสวย
สวยมากครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เสื้อเราตัวละเท่าไหร่สามร้อย
สามร้อย
นี่ซื้อมาห้าสิบนี่ซื้อมาห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทครับ
FEDFE เท่ไม่มีจะแดก
มาเล่นเกมกันต่อชื่อเกมว่าโพลารอยวัดดวงครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเรื่อยๆเลยแชะแชะแชะเดี๋ยวทำฉลากจับแล้วมาวัดดวงหาคนโดนลงโทษครับ
หนึ่งสอง
ต่อไปครับเข้าสู่การจับฉลากวัดดวงจากรูปโพลารอยด์แล้วใครจะโดนลงโทษมันก็ขึ้นอยู่กับดวงสำหรับคนโดนก็คือโดนลงโทษด้วยการนี่แล้วดีดดีด ผมเขียนสลากมา ยี่สิบ แผ่นสลากก็จะมีบอกว่าอาทิเช่นใครชูสองนิ้วในรูปโดนใครจะดวงซวยอันนี้รูปแรกครับ
ลิซ่าจับเลย
จับเลย ลิซ่า จับมาแล้ว
จับมาแล้ว
คนแรกจะเป็นใคร
เชื่อใจผม
สำหรับดวงแรกที่โดนในรูปอ่านพร้อมกันยืนข้างขวาคนไม่มองกล้องโดน
คนไม่มองกล้องมีต้มชิวกับยัดหาครับ
แล้วรอด คนที่ยืนข้างขวาต้อมชิวก่อนคือ
ไม่มีแปลว่าต้องยืนข้างยัด
ยัดหาคือ เพียซอง ตัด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 มา
กูโดนมาทั้งชีวิตแล้วงานนี้มึงโดนกูบ้าง
นับเท่าไหร่สามสามสามนะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยไม่สามไปเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเออมา
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสาม โอ้ย เจ็บจริง จริงจริงเจ็บจริงจริง รูปที่สอง ใครยืนหน้ารถพี่บอยโฟกไทยเก๋งคนนั้นโดนครับ
คนแรกครับก๊อฟโฟ เจบาซา โมเมนตัม เบียร์สอบอีกแล้ว เข้ารอบอีกแล้วมึงและต้อมเชียว คนสุดท้ายครับเฮียโฮ หกคนหกคน
ใครผิดมนุษย์โดนโอ้น้อยออก ไอ้ มึงเด็กแมนยูใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอเด็กหงส์หนึ่ง สองสามโอ้ย โอ้ย โอ้ย ต่อไปรูปที่สาม เท้าเอวโดนไม่เคยเท้า
รายชื่อแรกตาร้องเลย
ใจไว้ ใจไว้ใจเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงโดนเหรอไอ้ควายเอ้ยกูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย ไม่น่าเลย กูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย
อีกรายชื่อหนึ่งอีกรายชื่อหนึ่งรายชื่อที่สอง
ไปไปไป
ยัดหา
กูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย ทำท่าเลียนแบบแม่งไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อคืนก็นอนแก้ผ้าทีแล้วไอ้สัตว์ ถ้ามึงโดนกูจะยิงมึงเองไอ้สัตว์กูจะเอาให้ปิวตกน้ำตกเลยไอ้สัตว์มึงโดนไปเลยมึงโดนไปเลยไอ้สัตว์โดนไปเลย
เฮ้ย ใจเย็น
ใจเย็น
เฟดเฟ่
กูจะออกค้อนกูจะออกกรรไกร
หนึ่งสองสาม
ชนะโว้ยไอ้มึงหลอกกูไอ้สัตว์มึงบอกมึงหยอกกรรไกรไง
สัจจะไม่มีในหมู่โจร กูจะยิงมึงให้ตกน้ำตก
ตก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 กระจายไอเจอฝรั่งตัวโตเฮ้เฮ้จิกจิก
ชื่อหนึ่งชื่อหนึ่งเจ๊
จิกจิกจิกเช็ด
เช็ดเช็ดเช็ด
พวกกูเมื่อย ใจป่ะ
ไอ้สัตว์
ไม่มีเสื้อ
มึงเป็นคนคิดกูโดนอีกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ผมมึงผมมึง
เฟดเฟ่
โอ้โห ไปไม่ร้องหลังมัน
หนึ่งสอง
กูไม่ไหวแล้ว เกม
อยู่ในเกมอยู่ในเกม อยู่ในเกม อยู่ในเกมดิ
เอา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 เลยเอาเลยเหรอไม่มันไม่เข้าดิ
เอาเอาเอาเลยยังกูยังไม่ได้ตบมึงเลยนะ
ไม่ได้ตบไม่ได้ตบ ได้เปรียบ
เฮ้ย โอ้โหเฮีย
แม่งเลยสัตว์อยากให้กูต่อยกันนั่นไง
รูปที่สี่
รูปที่สี่ครับ
ใครจะเป็นคนโดน
กูเอง
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์ขอให้มึงโดน
กูไม่มีทางโดนหรอกไอ้สัตว์
คนที่โดนในรูปที่สี่คือคนที่ยืนหน้ารถเจมส์
ยัดหาครับ
กูเองกูเอง
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์ยัดหาครับ
อู้ห้อง
โมเมนตัม พี่วาวครับเชิญครับ
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเองกูเอง
สาธุสาธุ
เฮ้ย
เฟดเฟ่
หนึ่ง สองสาม
โอ้ย วันแรงอ่ะโอ้ยเหี้ยเหี้ยนี่เจ็บว่ะ โอ้ย
โอ้ยเหี้ย สัตว์โอ้ยเหี้ยอย่างแรงอ่ะ
ตีน่ะเฮ้ยหรือเนื้อมันเยอะว่ามันเลยดังอาหารเสียงไม่
โอ้ย
เฟดเฟ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พอยังหนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้
ย
พอโยนแล้วเริ่มเลยนะ
เดี๋ยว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  ชงให้กูอ่ะ โอ้ย อีกทีได้ อืม ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อ โอเคมาให้กูเอาคืนมั่ง
ให้มึงเปิดเลยดีกว่า
เปรียบ อ่า
โอ้เข้าเบ้าตายเฮีย
ใส่หมวกนี่หน้าแดงหมดแล้วแดดมันแรง
ไม่ใช่แดดแรงหรอกตบแรง เราหน้าทำคลิปถ่ายรูปนุชถ่ายรูปอ่ารูปโป๊แต่เราไม่มีตังค์จ้างเราก็ใช้ผู้เดียวกันเองนี่แหละวิธีหาคนง่ายมากก็โพสลงไปในแฟนเพจเฟเฟ่อยากเห็นใครถ่ายนูดมากที่สุดสองคนใครที่แฟนคลับบอกมากที่สุดก็ต้องเป็นสองคนนั้น
สองคนนี้ต้องมาทำอะไร
ก็แก้ผ้าให้พวกเราถ่ายรูปนูดไง
ใครอยากเห็นเฟสเฟ่คนไหนถ่ายนูดสองคนโหวตมานะจ๊ะ ไปแล้วนะ สองอันดับครับต้ายัด
ตาต้ากับน้องยัตตี้พร้อมนะคะ
ปรับโฟกัสให้ดีนะคะแล้วก็แชร์ อ่าเซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย เอางั้นใครเอาตับมากินอ่ะ
อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์สิครับ
ดึงออกได้
อันนี้ไม่ใช่ลำไยกะโหลกอันนี้กระโปงกูเอง
อ่ะต่อไปแอคสองนอนเหมือนเดิมสลับมือกันจับ กุมไว้อ่า อ่า
ไอ้ยักษ์ใช้มือซ้ายดีกว่า
เยี่ย เหมือนจับโดยคางคกเลย
จับนานๆยางมันจะออกนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มึงอย่าออกไอ้เหี้ย
เสียงเสียงโคตรแน่นอ่ะ จอดทำลาย
โอ้แพ้โดนโอ้ลอยโดนไอ้เจมส์ โอ้โห ตบ ไอ้สัส เออไอ้พวกไอ้ซาดิส
เช้ายันบ่าย ใจรุ่มร้อน เบียยังกล่อมจนน้ำแข็งละลาย ฟังแต่เสียง เพลงโฟกซอง ถึงเวลาพักกาย ฉันจะนอนพักกาย ขอเวลาพักบ้าง สายลมโบก ริมทะเล ฟ้าจางอ่อนชุดช้ำใจให้เคลิ้ม ลมกระซิบ คิดถึงไออุ่น ฉันจะนอนพักกาย ขอเวลาพักบ้าง